คนชอบนาฬิกาที่มันดูตัวหนาๆ ดูแข็งแรงแข็งแรงหน่อย ลองดูตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็น Casio Edifice ของคุณผู้ชายครับ ขนาดตัวเรือนนะมาค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาจากปกติมานิดนึงนะครับ แต่เวลาตัวจริงๆที่พี่เห็นนะคือดูตัวมันหนาๆครับ เพราะฉะนั้นคนที่แบบเนื้อมือเยอะๆจะใส่สวย ขอบตรงเนี้ยตรงเนี้ยขอบเนี้ยนะมันมันดูหนาๆ มันทำให้ดูนาฬิกาเรือนใหญ่ขึ้นว่างั้นดีกว่านะครับ หน้าปัดเนี่ยเป็นสีดำเข้มๆเลยนะครับ ไอ้วงพวกเนี้ยเหมือนพวกบนไมล์รถยนต์อะไรอย่างนี้เลย ใช้ได้หมดจริงนะครับ เป็นใช้จับเวลานะครับผม เข็มสั้นเข็มยาวอันนี้เข็มวิเข็มสั้นเข็มยาวกลางคืนจะเรืองแสงนะครับ เป็นสีเขียวนะครับอ่านะครับ ตัวเรือนดีครับเนี่ยเห็นไหมที่พี่บอกมันหนา เป็นวัสดุเป็นอย่างดีครับ เป็นสเตนเลสสตีลทั้งก้อนทั้งสาย ทั้งตัวเรือนนี่สายเป็นลายนี้ด้วยนะครับ เป็นลายแบบเขาเรียกว่า two-tone นะ เงาสลับด้านฝาหลังครับ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่ง ปี พร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์นะครับ เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะกันน้ำได้สบายๆ หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ วัสดุดีแข็งแรงมีน้ำหนักนิดนึง พี่ว่าคนเนื้อมือใหญ่ๆใส่สวยครับ ขนาดตัวเรือนประมาณ สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับผมอ่ะสนใจยังไงนะครับ หาในการสไตล์เข้มๆตัวใหญ่ๆนิดนึงเนี่ยลองดูตัวนี้ด้วยนะครับดูใน TikTok ทักข้อความในกล่อง TikTok นะครับผมดูใน YouTube เขียนข้อความใต้ YouTube เดี๋ยวพี่ตอบให้ หรือจะ add ไลน์ add เบอร์โทรมาก็ได้ ถ้าไม่ถูกโทรมาปรึกษาพี่นะครับ เดี๋ยวพี่ให้คำแนะนำนะครับผมจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าครับผมมีบอกวันที่ตรงตำแหน่งเลขสี่ด้วยนะครับผม